ไก่
ปลาเยอะโยมปลามีทั้งปลาไหลเผือกปลา
มือ ทำไม่ได้ดิ มือซ้ายที่เขาบอกว่าป้ายขี้มันจะเข้าหรือเปล่าลองดูนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม Fox Princess Channel นะครับทำบุญที่วัดบึงตาต้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆตัววิหาร พระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ ซึ่งถูกดีไซน์ออกมาเป็นรูปพญาเต่านะครับ นี่นะครับ ก็ มีคนมือบอนนะครับ เอาอันนี้มาติดนะครับ เดี๋ยวผม ช่วยวัดเขาแกะออกก่อนไม่รู้สีจะลอกไหม นะฮะ อันนี้จากภายนอกนะครับ ก็อย่างที่เห็นไกลๆนะครับ ตรงนู้น ก็จะมีการ ทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ทำมาจากเหรียญนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเหรียญ10กับเหรียญ5นะครับ น่าจะเป็น พิมพ์ของพระสมเด็จนะครับ อันนี้ยังก่อสร้างไม่เรียบร้อยนะครับ สมเด็จสำนักกำลังแผ่นดิน อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เป็นสมเด็จเหมือนกัน ก็ ปะด้วยเหรียญนะครับ เหรียญเงินที่เราใช้ ซื้อกินนี่นะครับ ก็จะพิเศษกว่าที่อื่นนะครับ ทำมาจากเหรียญเนาะ เหรียญ10นะครับ เหรียญ10เหรียญบาท นะครับ แต่ว่าเหรียญบาทนี่จะสะท้อนเงา สวยกว่า เดี๋ยวบรรยากาศภายในเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ภายในตัวเต่าใหญ่นะครับพญาเต่าก็จะมีเต่าตัวเล็กๆอยู่ข้างในอีกนะครับ ตรงนั้นไม่มีอะไร อันนี้ก็ยังเสร็จไม่เรียบร้อยดีนะครับ จะมีภาพสเก็ตต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในตัวของพญาเต่านะครับ ก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะ เป็นปูนปั้นนะครับ รูปพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านซ้ายก็จะมีพระประจำวันเกิดนะครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็มีการทำบุญนะครับ แล้วก็จะบอกว่า พระประจำวันเกิดนี่นะครับ มีกำลังของวันอยู่ที่เท่าไหร่ ต้องสวด อะไรกี่จบ ต้องทำบุญเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี รูปเหมือนนะครับของพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ ซึ่งก็ รูปปั้นนี้ก็เท่ากับองค์จริงนะครับ มีหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะ มี หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ซึ่งศิษยานุศิษย์นะครับ แล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็ได้ถวายมาให้กับ วัดบึงตาต้าแห่งนี้นะครับ พระครูบาศรีวิชัยนะครับ แล้วก็มีปีนักษัตริย์ ต่างๆนะครับ เรียงรายไป ถึงตรงนู้นแล้วก็ไปบรรจบกับ พระประจำวันเกิดที่ผมได้อธิบายไปนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในตัว ของรูปปั้นเต่านะครับ นี่ก็จะเป็นชั้นลอย วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ ยังไม่มี ไฟก็ยังไม่ได้เปิดก็จะมืดๆหน่อย อันนี้ทำมาจากเหรียญนะครับ ทำมาจากเหรียญสลึง เหรียญ50 สตางค์ นี่ก็เป็นจิตรกรรม ภายในตัว รูปปั้นเต่า ที่วัดบึงตาต้าแห่งนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของพุทธชาติชาดกต่างๆนะครับ ที่พระพุทธเจ้าทรง เสวยชาติ ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ อันนี้ก็ชั้นล่างนะครับที่เราเดิน เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศด้านบนของวิหารนะครับ วิหารพระพุทธเจ้า5พระองค์ สวยงามจริงๆครับ อันนี้น่าจะเป็น ไว้เติมน้ำนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอะไร ที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นนะครับ จะเป็นรูปปั้นแล้วก็ ประดับไปด้วยเหรียญ ที่เป็นเงินจริงๆนะครับ เป็นเหรียญสลึง ด้านบนนะครับ ก็จะประดิษฐานพระพุทธเจ้า5พระองค์ อย่างที่วิหารได้ชื่อของวิหารนะครับ นี่ หลายๆคนก็นำเหรียญมาตั้งนะครับ คนที่ตั้งไม่ได้ก็จะตั้งไปในช่องหลุมอย่างนี้แทน คนที่ตั้งได้ก็จะอยู่ แต่ก็ต้องหาตำแหน่งตั้งนะครับ ภายในก็จะมี อันนี้เป็นแค่ภาพสเก็ตช์นะครับ ยังเสร็จไม่เรียบร้อยนะครับ ได้ดิจะมาลองตั้งเหรียญกันดูนะครับว่าเราจะตั้งได้ไหม ถึงตั้งไงก็ต้องล้มอยู่ดีนะครับ จะตั้งตรงไหนดี ให้หลุมมันเข้า คือพื้นค่อนข้างเอียงครับ ก็จะต้องมือนิ่งหน่อย ลองมาดูกันว่าเราจะสามารถตั้งเหรียญ10นี้ได้ไหม ไม่ได้ เอาไว้ตรงนี้เลย จบ ประตูก็แกะสลักแล้วมาติดอ่ะ อันนี้เป็นส่วนด้านหน้าของเต่า แล้วก็มีไก่ด้วย ไก่ทองคำ แล้วก็มีเต่า อันนี้หัวเต่า หัวพญาเต่า ไม่ใช่เต่างอยนะครับ อันนี้อยู่ที่บึงตาต้านะครับ วัดบึงตาต้า วัดบึงตาต้านะครับ ตำบลหนองไร่ ปลวกแดง ระยองนะครับ จะมีกฐินสามัคคีนะครับ แล้วก็ผ้าป่าสามัคคี วันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม 2563 แรม 9 ค่ำเดือน 11 นะครับ นี้เราก็ได้ซองผ้าป่ามา เดี๋ยววันที่ 11 ตุลาก็คงจะได้เอาซองผ้าป่านี้นะครับมาด้วย
ทีนี้เราไม่เริ่มเราไปสู้ตัวน้อยหนึ่ง
โยนเหรียญนะครับ ให้เข้าไปที่ในปากของพญาเต่า
ปลามันโย ปลาโย เราตัวใหญ่เราตัวน้อยเราก็ต้องสู้กันตัวน้อย เรามาตัวใหญ่แล้ว เราตัวเล็กกว่าเราต้องเป็นตัวเล็กแล้ว
แล้วลองมาดูกันว่า <laughs> จะสามารถโยนเหรียญเข้าไปได้หรือเปล่า ปากก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่ามันไกล
ปลาเยอะโยมปลามีทั้งปลาไหลเผือกปลา
มือซ้ายที่เขาบอกว่าป้ายขี้ มันจะเข้าหรือเปล่า ลองดูนะ มือหนึ่งยาก
ของดัง
เก็บไปอีกรอบ
โอ้บ่ถึง
เอา
ไอ้ชอบอะไรครับ
น่าจะต้องสูงนิดนึง เกือบถึง ต้องออกแรงอีกนิดนึง
โอ้ยลมปิว
แล้วก็จะเหนื่อยวิ่งเก็บเหรียญ
พัดเขาจมูกไว้มันขึ้นสูง
วิ่งเก็บเหรียญเหนื่อยกว่าอีก นั่นสูงไปพี่ ไหนเอามา5 บาทดิ ช็อตเมื่อกี้ไม่เห็น ลองนะฮะเดี๋ยว นี่เกือบโดน ขออีกรอบเดียว ถ้าไม่ได้แล้วให้ตากล้องลองเลย โยนตั้งนานนะเข้าไปในเหรียญหนึ่ง ก็มาลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็น กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางวัดเขาได้ เป็นกุศโลบายนะครับ ในการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ เราก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ บูรณะพัฒนาวัดนะครับ ให้มีความสวยงามเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว หรือว่าพุทธศาสนิกชนทุกๆคนนะครับ ได้ หันเข้ามาทำบุญกัน เยอะๆนะครับ นี่เป็นคาถาเรียกทรัพย์นะครับของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ
โยมเขากราบไหว้ไม่มีเงินทองอย่างนั้นนะ อยู่นี่เขาก็ถูกหวยกันเยอะอยู่
อะไรนะครับคุณตา
ฮะ
อะไรนะครับ
กราบไหว้ไม่มีเงินมีทองนู้นน่ะแม่ตะเคียนนะโยมมาอย่างนั้นนะ
อ๋อ
เนี่ยเขาถูกหวยกันเยอะคนปลวกแดงตาจะแนะนำให้
อ๋อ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  หลวง
โชค
หลวง
1 2 3 4 5
อันนี้ก็เป็นพุทธไสยาสน์นะครับ ยัง ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ อันนี้ด้วยนะครับ ถ้ำเมืองลับแล พ่อเมืองเพียง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ข้างในจะเป็นยังไง ยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับว่าการสร้างเนี่ย ทำไว้ทำไมนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นจอมปลวกแท้นะครับ ด้านในนี้อาจจะเป็น ศาลเก่านะครับ ก็เลยสร้าง มีลักษณะเหมือนหินนะครับทำมาครอบกับศาลดั้งเดิมนะครับ ยังมี การก่อสร้างที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ฐานของพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวเราไปโยนเหรียญกันนะครับ ว่าจะเข้าไปที่ป่าของพญาเต่า มีบรรยากาศของเสียงนกร้องด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็น ผู้ที่แสวงโชคนะครับ หลายท่าน บอกว่าได้ตัวดีๆไป หลายท่านแล้วนะครับ แต่นี่เป็นตอนกลางวันนะครับ ก็ดูจาก เครื่องเซ่นไหว้นะครับ สิ่งของที่เอามาให้ ก็น่าจะการันตีได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถึงความแม่นนะฮะ เดี๋ยวยังไง จะเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะให้ ท่านผู้ชมนะครับ ได้เห็นว่าได้เห็นตัวดีหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวสิ
ลูกไม่เอานะคะ ลูกไม่เอานะคะ
อ๋อ ก็มีการเสี่ยงเซียมซี แล้วแต่ใครถนัด